ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มึงซื้อหัวอาหารมาให้ไก่ไก่กับบ่กินละ แต่ว่าที่เพิ่นกินพี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่นกินแกบพี่น้อง เอาแกบมาเทว่ากันเคลียร์ดีดี เคลียร์กินห้ำ กินห้ำกินแกบเนาะพี่น้อง เอ้ย นี่ กินแกบกินห้ำอยู่พี่น้อง หัวอาหารเพิ่นสิใหญ่ไปบ่เปลี่ยนหัวอาหารมื้อนี้บ่กินจ้อย นี่ค่ะเดี๋ยวใส่เบิ่งเปลี่ยนหัวอาหารแบบใด เปลี่ยนหัวอาหารแบบนี้ เม็ดใหญ่ๆบ่กินจ้อย อันนั้นไก่น้อยเลยแม่นางโดกโดกสิบโตพี่น้อง สิบโต หัวอาหารเปลี่ยนมามันเม็ดใหญ่โพดว่าบ่กิน ไปหากินแกบ ตัวน้อยก็เคลียร์ดีดี มักเคลียร์ มักเคลียร์พี่น้อง แต่ละตัว ไก่ไข่ก็มีสองตัว มันกระต่ายตัวนั้นพี่น้อง กระต่ายตัวนั้นเพิ่นออกคอก <laughs> มาเล่นน้ำไก่ อันนี้ก็จักอีหยังดอก พาลูกไปเคลียร์อยู่หุ่นไป พาลูกไปเคลียร์อยู่หุ่นเด้อ เป็ดไก่ก็หลายหลายนะเอิญลูกกิ๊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 กมาล่ะ เอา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 เล่นหาแม่เล่นหาแม่ เล่นหาแม่ เอาแกบมาให้เคลียร์บ่ไปซะเคลียร์ดีค่ะพี่น้อง ไก่มาแกบอีหลี ไก่มาแกบ ไก่แม่หนึ่งกระโดกดกไก่แจ้ลูกดกพี่น้อง สีสวยงาม เฮ้ยนกพิราบก็หลายหลายพี่น้อง นกพิราบถ้าจอบถ้ามากินน้ำ เลี้ยงปล่อยเด้อพี่น้อง เพิ่นก็บ่ออกไปใส่ดอกเพิ่นก็กินวนๆเวียนๆอยู่นี่ล่ะ บ่ไปใส่ เอาหลงแม่ <laughs> เอิ้นเอาเอิ้นเอาลูกไผลูกไผ ทางพี่บ่มา บ่มากินเลย เปลี่ยนทางไทยเบิ่งพี่น้อง พาลูกกิน ทางนี้ก็จะเป็นกรงกระต่าย เป็นกรงกระต่ายทางนี้ก็เป็นกรงไก่เปลี่ยนหัวอาหารจังสิเพิ่นบ่กินว่ะ เฮ้ย เป็ดกับตัวใหญ่ใหญ่ เพิ่นพันธุ์ผสมพี่น้อง อืมให้เป็ดกินก็ได้คันเขาบ่กินเนาะเป็ดเนาะ อันนี้เป็ดบาบาลี ผสมเป็ดเทพเนาะพี่น้อง ลูกออกมาจากไหนโตบักใหญ่เถอะเลย เป็ดบาบาลีเพิ่นสิบ่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องไก่อย่าตอด อันนี้สีขาวๆแน่อย่าตีกันลูกอย่าตีกัน อันนี้ไก่แจ้ ไก่แจ้เมื่อละอันนั้นไก่ปลาอันนั้นไก่แจ้เอาตีกันแล้วบาดนี้ โอ้ยกินน้ำกันกับตีกันเนาะ อย่าญาติกันอย่าตีกันเถอะลูก เอาให้กินก็บ่กินไปหาเคียแกบเคียห้ำ ให้กินดีๆบ่กินเด้อพี่น้อง เอาแกบมาเทลงแล้วบ่กินหอนหัวอาหาร โอ้เบิ่งกระต่ายตัวนั้นแล่นสาไก่ กระต่ายแล่นสาไก่กับปล่อยไว้น้ำกันพี่น้องบางตัวเพิ่นก็ออกมาแล่นน้ำไก่ อย่าเคลียร์อย่าเคลียร์ ไก่ตัวนั้นขาเป็นหยังขาคือหัดหัด ฮะ ขาคือเป็นสีหัดหัด อืมเป็ดหน่อยก็พอเป็ดหน่อย ขาเป็นหยังคือหัดลูก นี่ล่ะพี่น้อง กับพามาเบิง ไก่แจ้สวยงาม เพิ่นก็กินอยู่ตัวใหญ่แต่ว่าตัวน้อยเพิ่นบ่มากินให้อีปี้กินน้ำแหน่ให้ปี้กินน้ำแหน่ อืมปี้ก็บ่กล้ากิน ให้ปี้กินน้ำแหน่ ให้ปี้กินน้ำ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ